อ้าวมา มาถึงก็ใส่ก่อนเลยครับก่อนเปิดคลิป สามไม้ สวัสดีคนด้วยนะครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ รองรับสองระบบนะทั้ง พี ซี และ Android ครับผมนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ หลังจากมีทุนจากการขาย ซี ซี นะเดี๋ยวก็มาปั้นทุนต่อ ในมูนักปอนกันนะครับผม เอาละใครตีก่อนนะ เฮ้ยมูนโอ้โหบอลกันแพ้ โอเคเมื่อกี้ผมก็ลืม อ่า หก เอ็ม มีทุนประมาณ ยี่สิบสี่ เอ็ม นะ โอ้โหแล้วดูคือสลับกันมาแล้วพอผมเล่นมันเบิ้ลเลยนะ ทีแรกสลับมาแบบสวยๆเลยพอผมใส่ บอลกันนี่มูนักมันเก่งขึ้นมาทันทีเลย อ่าแหละละไม้นี้ใส่ทันแค่ไม้เดียวนะช่วงนี้กำลังเป็นช่วง อ่าช่วงฮอต นะช่วง hot time นะเออ เป็นช่วงเวลาที่แบบเดือดเดือดอยู่ช่วงนี้ก็ หลังจากวอนะสี่ทุ่ม ก็มาลุยเลยแล้วกันโอ้โหแล้วสวนไปไม่รู้ใคร สองพันห้าร้อย ใคร สองพันสี่ร้อย ฮะแต่อยู่ที่ว่าหมัดใครหนักกว่ากันแล้วสวนก่อนเลยครับทางด้าน บอลกันเอาคืน เอ้า อ๋อผมใส่ทันแต่ว่า มันไม่มี ทำไมมันไม่เขียนรายได้ผมอะ แต่ผมได้นะเมื่อกี้มีสิบเจ็ดขึ้นมาสิบเก้านะเออ เอาอันไหนๆมันก็บอลกันแล้วผมใส่ห้าไม้เลย จะเจ๊งจะได้ก็เดี๋ยว มาดูกันไม้นี้แหละ ก็เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยในวันเดียวเนี่ยแจ็คพอตเนี่ยแตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปสองรอบนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแบบ สามร้อย เอ็ม สองรอบเลย เอ่ออาจจะ สามร้อย เอ็ม หรือหรืออีกอีกรอบนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันก่อนหรือหลังนะแต่ผมเห็นแค่รอบเดียวนะ อืมแต่มีคนบอกแตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสองรอบแต่รอบที่ผมเห็นเนี่ยประมาณสามร้อยกว่า เอ็ม ผมนั่งนับอยู่ เหมือนช่วงนี้ rate อ่าแจ็คพอตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าใครแบบสายอ่าเสี่ยงดวงเนี่ยติดไปทีละไม้สองไม้นะนั่งว่างๆนะไม่ได้ฟาร์มเนี่ย มาลองอ่า นั่งลุ้นแจ็คพอตได้ ถ้าเข้ามาก็นี่อย่าเปิดก่อนเลยและติดมึนด้วยเอาอย่าโดนสวนนะอย่าเพิ่งโดนสวนนะอย่าให้เขาสวนแรงเอ้ยสองไม้ไปเลยและแจ็คพอตมาไหมรอบนี้ ไม่มา โหแต่ก็ ห้าไม้นะ ก็คือผมเสียไปสามไม้แรกนะเอ้ย แต่ตรงนี้มันมันมันเอาผมต้องกดออนนะ ผมเสียไปสามไม้แรกแต่ได้คืนมาหกไม้เท่ากับกำไรในสามไม้นะแต่หักค่าน้ำค่าอะไรก็กำไรก็เหลือประมาณ สามสี่ เอ็ม แหละ เออหกไม้หก ไม้มากี่ M สามไม้มาหก M อืมกำไรก็อยู่ประมาณ ห้า M เพราะโดนค่าน้ำด้วยนะ แล้วจริงๆเนี่ยสูตรเนี่ยมันต้องไป มูนักนะแต่คือมูนักคนใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมจะใส่บอลกันแล้วกัน เออ ก็คือถ้าไม้นี้มาก็คือกำไรเลย ถ้าไม้นี้มาก็คือหยุดได้เลยนะ เออเอาไปลงจานพีสัก ไม้หนึ่งดีกว่ามั้งก่อนนะ <laughs> เอาไปลงจานพีทอยเต่าสักหน่อยดีกว่ามั้งแล้วยังไงฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะเขาเปิดก่อนด้วย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ไม่น่าเกลียดเลยถ้าไม่มีบอลกันสวนเนี่ยโดนนิ่มๆแล้วมูนักจริงๆฮะโดนไปสี่ไม่รู้ใครเสียผมเป็นหนึ่งนะแต่สถิติมาดีนะคือจริงๆเนี่ยมันมาแบบมูนักสองบอลกันสองเห็นไหมแล้วก็ตัดไปมูนักอีกหนึ่ง ช็อตเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยน่าจะเป็นมูนัก แต่ถ้าผมใส่มูนักในบอลกันแน่ <laughs> เอ่อตอนนี้ผมขาดทุนอยู่ สี่ เอ็ม นะเพราะว่าไปเสีย กับทั้งกำไรทั้งทุนเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็ถ้านับเป็นไม้เนี่ยโดนกินอยู่เจ็ดได้หกเสียอยู่หนึ่ง โดนค่าน้ำค่าอะไรก็ประมาณนั้นแหละ ก็คือตามอยู่อ่ะสองไม้ตามอยู่ไม้สองไม้ แต่เราลองไปแบบสูตรแล้วกันนะ เออแต่ถ้าไป ลั้นมันเนี่ยอาจจะ โดนเหมือน เมื่อกี้ได้สี่ไม้ จริงๆควรไปมูนักแต่มูนักใส่มีคนใส่ก่อนหน้านี้แล้ว โอเคก็ ยังไงดี ถ้ารอบนี้มาก็หยุดได้ ได้กำไรนิดหน่อย แต่ถ้าไม่มานี่ ผมเอา สิบสี่ เอ็ม ไปยัดจานพีเลยนะ ถ้ารอบนี้ผมโดนกินเนี่ยผมเอาไปยัดต่ำเลย อ่า เดี๋ยวผมเอา สิบสี่ เอ็ม เนี่ยไปยัดต่ำเลยนะ ยัดต่ำสักสิบโตสักสองตัวรู้เรื่อง และก็มีคนแทงไปที่เรียบร้อยครับบอลกันตอนนี้เราไปมูนักประมาณสามไม้ อ่าอีกสองไม้ไม่รู้ใครลงอ่าผมตามไปด้วย เอาสองไม้คุณโพลี่นะคุณโพลี่ ไม่รู้แทงอยู่มุมไหนของโลกนะ อ่านี่นี่คุณโพลี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ อ่า ก็ไปด้วยสองผมไปสามแล้วโซพร้อมกันจังหวะนี้ไม่มีใครมึนครับสองพันสี่เท่ากันแล้วไงเอาแล้วมูนักตีก่อนถ้ามูนักตีก่อนเนี่ย เออมาดิโอ้โหเกือบโดนโซเมื่อสักครู่นี้ยังไง แล้วสูตร อันนี้ผมจะไปสูตรเลยเอากำไรเลย ทันสามไม้ โอเค ตอนนี้สถิติผมก็ประมาณนี้นะเสียสาม เสียสี่ ได้ ห้าได้เจ็ด ได้สิบ อ่าเสียสามคือเสียเจ็ดได้สิบตอนเนี้ย เอ้ยได้เก้าปะ เดี๋ยวนะสิบสาม สี่หนึ่งสองอ๋อผมได้แค่เก้า แล้วมูนักโซก่อนแล้วมีลูกสวนไหม บอลกันตามสูตรเออ เอ้า สวนตะเบาเลยโอ้ โอ้โหกะว่าจะกำไรเน้นๆแล้วนะผมไปมูนักให้มา เอ้ยแล้วมูนักโอ้โหมีคนใส่นัวกับผมอีกอ่ะผมทันแค่สองไม้อีกแล้ว โอ้โห โอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมไม่ว่าจะออกอะไรเนี่ยค่อยมาดูกัน แต่ตอนนี้สิบห้า เอ็ม เนี่ยผมหงุดหงิดแล้ว ห้า เอ็ม เนี่ยผมใส่แล้วต่ำเลย นะ อ่ะ มาดูกันครับสิบสี่เก็บไว้หนึ่งอะเก็บไว้ซื้อยานะ อ่าแล้วฝั่งนู้นยังไง มูนักสวนเอ้ยเท่ากัน ไหวไหมมูนัก โอ้โหมูนักแพ้ โอเค เปิดสุดท้ายของผมก็ อ๋ออ๋อ อ๋อคือ อ่าอันที่ห้า เอ็ม นะ ต่ำห้า เอ็ม อ่าผมเต็งหนึ่งไปเลย เต็งหนึ่งห้า เอ็ม นะ ก็คือมีหนึ่งก็รู้เรื่องอ่ะแค่นั้นแหละ มีหนึ่งก็รู้เรื่องอ่ะ แบบนี้ได้ไหม ไปคือเปิดเดียวรู้เรื่อง อันตัวละห้า เอ็ม นะอ่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เต็งหนึ่ง ห้า เอ็ม แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใช่ไหมสิบห้า เอ็ม เอ้ยผมเดวผิดนี่หว่า อ๋อผมเร็วไปสิบห้า งั้น ไป สี่มาแล้วหกเรียบร้อยกูแตก <laughs> เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่มีดวงอาจารย์พีก็ มาลุยกันได้ฮะ แต่ <laughs> ผมไม่ไหวจริงนะเออต่ำไปสูงสูงไปต่ำนะเออต้องลองดูนะเออโอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม